ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง รายการ EnglishAroundYou ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชนกนาถจีนศรีและอาจารย์พุทธนาถสวัสดิ์โยธิน สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการ EnglishAroundYou ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต วันนี้พบกับดิฉันพุทธนาถสวัสดิ์โยธิน รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ รายการของเราจะออกอากาศในทุกวันพุธ แล้วเราจะอยู่ประจำในเวลาเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์ วันนี้นะคะตรงกับวันพุธที่ สิบห้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับช่วงแรกของรายการในวันนี้นะคะ จะเป็นเคล็ดลับน่ารู้ในการบอกแนวๆว่าไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไรค่ะ แน่นอนนะคะว่าทุกๆท่านเนี่ยจะต้องใช้คำนี้นะคะ ก็คือคำว่าไม่รู้ค่ะ วันใดวันหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดมีชาวต่างชาติมาถามทางหรือถามอะไรบางอย่างกับเรา แล้วเราเนี่ยเกิดไม่รู้แล้วล่ะก็ เราจะสามารถตอบอย่างไรได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วการที่เราจะบอกว่าเราไม่สามารถตอบคำถามนั้นๆได้เนี่ย บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเรานั้นนะคะ มีข้อมูลที่ไม่เพียงพอ จึงทำให้เราไม่สามารถยืนยันกับคำตอบนั้นได้ค่ะ หรือว่าเป็นเพราะบางเรื่องนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญมากพอที่จะให้คำตอบเขาได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าเราจะสามารถพูดคำว่าฉันไม่รู้ในทางอ้อมได้เหมือนกันนะคะ มาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราจะสามารถพูดแบบไหนได้บ้างนะคะ ซึ่งโดยบางอันเนี่ยก็สามารถบอกได้ตรงๆนะคะ แต่บางอันก็จะเป็นการบอกอ้อมๆค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกกันเลยนะคะ ถ้าเกิดบอกว่าไม่รู้นะคะ เราก็จะเลี่ยงไปตอบว่า I have no idea นะคะ I have no idea หมายถึงฉันไม่รู้ ประโยคต่อมานะคะ I've got no clue. I've got no clue. Clue นะคะ C L U E นั่นเองค่ะ ในประโยคนี้นะคะ หมายถึงฉันไม่รู้เลยจริงๆ ประโยคต่อมานะคะ That's beyond me. That's beyond me หมายถึงฉันไม่รู้เลยจริงๆ สำหรับสำหรับประโยค That's beyond me นี้นะคะ ถ้าแปลตรงตัวก็คือ มันเกินความสามารถฉันที่จะรู้ ประโยคต่อมานะคะ ในการบอกว่าเราเนี่ยไม่รู้นะคะ I haven't looked into that yet. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I haven't looked into that yet หมายถึงยังไม่รู้เลยนะ ประโยคต่อมาค่ะ I'm not sure. I'm not sure หมายถึงไม่มั่นใจเลย แต่ถ้ามีคนที่รู้ดีกว่าเรานะคะ แล้วเราเนี่ยอยากจะแนะนำเขาคนนั้นค่ะ เราก็อาจจะพูดโดยใช้รูปประโยคที่ว่า Why don't you ask นะคะ Why don't you ask แล้วก็ตามด้วยชื่อบุคคลที่เราอยากจะแนะนำเขานั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น Why don't you ask my dad? Why don't you ask my dad? หมายถึงทำไมคุณไม่ลองไปถามพ่อของฉันดูล่ะ ในกรณีนี้นะคะที่เราแนะนำแบบนี้ก็เพราะว่า พ่ออาจจะรู้คำตอบก็ได้ค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ I don't think I can answer that. I don't think I can answer that. หมายถึง ฉันคิดว่าฉันตอบคำถามนี้ไม่ได้จริงๆ ในบริบทนี้ก็คือตัวของเราเนี่ยไม่รู้คำตอบนั้นนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมานะคะ Your guess is as good as mine. อีกหนึ่งครั้งค่ะ Your guess is as good as mine. หมายถึงที่เธอเดามา ฉันก็เดาประมาณนั้นเหมือนกันนะ การที่เราพูดแบบนี้นะคะ ก็จะให้อารมณ์ที่แบบเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอคิดยังไงก็อย่างนั้นแหละ ประโยคต่อมานะคะ I need more context before I can answer that. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I need more context before I can answer that. หมายถึง ฉันต้องการรู้ข้อมูลมากกว่านี้ ฉันจึงจะตอบเธอได้ ประโยคต่อมานะคะ ในการบอกคู่สนทนานะคะว่าไม่รู้นะคะ I can't answer that with limited information. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I can't answer that with limited information. หมายถึงกับข้อมูลอันน้อยนิดแค่นี้เนี่ย ฉันไม่สามารถให้คำตอบได้จริงๆนะ ประโยคต่อมานะคะ Here's what I know and here's what I don't know. อีกหนึ่งครั้งค่ะ Here's what I know and here's what I don't know. หมายถึง นี่คือสิ่งที่ฉันรู้ และนี่ก็คือสิ่งที่ฉันไม่รู้นะ ประโยคต่อมาค่ะในการบอกว่าเราเนี่ยไม่รู้นะคะ I'm not an expert on that matter. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I'm not an expert on that matter. หมายถึงฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคที่น่าสนใจนะคะ I'm not familiar with that. I'm not familiar with that. หมายถึงฉันไม่คุ้นเลยจริงๆ ประโยคต่อมาค่ะ Here's what I can tell you. Here's what I can tell you. นี่คือสิ่งที่ฉันสามารถบอกเธอได้ ก็คือนอกเหนือจากนั้นนะคะ เราเนี่ยก็ไม่รู้แล้วจริงๆค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ I don't have a hint. I don't have a hint. หมายถึงไม่มีอะไรให้เดาเลยอะ ในกรณีนี้นะคะที่เราเนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรให้เลยค่ะ จึงไม่สามารถที่จะตอบให้ได้จริงๆ ประโยคต่อมานะคะในการบอกว่าเราไม่รู้ค่ะ I don't have the information here right now. I don't have the information here right now. ตรงนี้ก็เป็นอารมณ์ที่ว่าเราเนี่ยมีข้อมูลไม่เพียงพอนะคะ ฉันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนี้เลย อารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ข้อมูลแล้วเนี่ย ก็จะให้คำตอบกับเขาในภายหลังนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมานะคะ I will double check and let you know. I will double check and let you know. เดี๋ยวฉันจะลองดูอีกทีแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวจะบอกให้เธอรู้แล้วกัน ประโยคต่อมาค่ะ Can you assist me by giving me more information? อีกหนึ่งครั้งค่ะ Can you assist me by giving me more information? หมายถึง คุณช่วยฉันหน่อยได้หรือเปล่า ช่วยให้ข้อมูลฉันเพิ่มเติมที ประโยคต่อมานะคะ ในการที่บอกไม่รู้นะคะ แก่คู่สนทนาก็คือ I know an expert who can help you with that. I know an expert who can help you with that. หมายถึงฉันสามารถบอกคุณได้นะ ว่าใครที่รู้เรื่องนี้จริงๆ ในกรณีที่เราพูดแบบนี้นะคะ เป็นกรณีที่เราเนี่ยไม่รู้ค่ะ แต่เราต้องการที่จะแนะนำคนที่รู้ดีกว่าให้แก่คู่สนทนานั่นเองนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ I will get back to you. I will get back to you. แล้วเดี๋ยวจะกลับมานะ ประโยคนี้นะคะใช้พูดเมื่อเราเนี่ยขอตัวไปหาข้อมูลก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาบอกคู่สนทนานั่นเองค่ะ ประโยคต่อมานะคะที่น่าสนใจก็คือ I need to investigate first. I need to investigate first หมายถึงฉันต้องไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนน่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับประโยคที่ใช้ในการบอกแก่คู่สนทนาว่าเราไม่รู้นะคะ เป็นการเลี่ยงในการที่เราจะตอบเข้าไปตรงๆก่อน เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อน หวังว่าคุณผู้ฟังนะคะ คงจะได้ตัวอย่างแนวทางในการตอบคู่สนทนาไปไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท อิงนาว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ฟังได้พักฟังเพลงเพราะๆต่อจากทางสถานี แล้วกลับมาพบกับพวกเราในช่วงสุดท้ายของรายการ EnglishAroundYou ติดตามรับฟังกันให้ได้นะคะ
รายการ EnglishAroundYou สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองของรายการ EnglishAroundYou อีกแล้วนะคะ ทางคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต สำหรับช่วงที่สองของรายการในวันนี้นะคะ จะเป็นการพูดประโยคปฏิเสธเมื่อถูกยืมเงินนะคะ เรามีวิธีการและหลักการพูดอย่างไรในภาษาอังกฤษมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ทีไรนะคะ ความลำบากใจก็จะบังเกิดขึ้นทุกทีจริงไหมคะ เวลาที่เราถูกยืมเงินเนี่ย โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนทางบ้าน หรือเพื่อนเราก็ตามค่ะ เรามักจะมีความอึดอัดใจอยู่เสมอ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็มีประโยคที่เอาไว้พูดนะคะ ปฏิเสธสำหรับกรณีที่เราไม่อยากให้ใครยืมเงินเรา ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ย เราอาจจะมีเงินหรือไม่มีเงินก็ ก็ตามแต่นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เราอะไม่อยากให้มีปัญหาในภายหลังนะคะ โดยเฉพาะกับเพื่อนเราเนี่ยแหละค่ะ ตัวดีเลย ยิ่งถ้าเกิดยืมเงินไปแล้ว เขาไม่คืนแล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ในภายหลังนะคะ ถึงขนาดกับตัดเพื่อนกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในประโยคภาษาอังกฤษเขาอะมีการพูดปฏิเสธ เวลาที่คนนะคะมาขอยืมเงินเราได้อย่างไรบ้าง ประโยคแรกนะคะที่อยากจะนำเสนอเลยก็คือคำว่า No I'm sorry I can't lend you money อีกหนึ่งครั้งนะคะ No I'm sorry I can't lend you money ในความหมายของประโยคนี้นะคะก็คือไม่ละขอโทษด้วยนะ ฉันให้เธอยืมเงินไม่ได้จริงๆ ซึ่งจริงๆประโยคนี้นะคะก็เป็นประโยคที่ค่อนข้างจะดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก็เป็นประโยคที่ตรงมากจนเกินไปที่สุดเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเราได้พูดประโยคนี้กับกับคนใกล้ตัวนะคะ หรือกับเพื่อนก็ตาม เขาอาจจะรู้สึกแย่ขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะมันเป็นประโยคที่พูดตรงมากซะเหลือเกิน ดังนั้นนะคะก็เลยจะต้องมีประโยคอื่นๆที่เป็นการปฏิเสธแบบอ้อมๆนะคะ ที่ดูซอฟต์กว่าประโยคที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นประโยคที่จะกล่าวต่อไปนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนนะคะมาบอกคุณผู้ฟังว่า Can I borrow your money? เรานะคะสามารถตอบไปเลยนะคะว่า I'm sorry but no I can't lend you money อีกหนึ่งครั้งนะคะ I'm sorry but no I can't lend you money ซึ่งมีความหมายว่าฉันขอโทษด้วยนะ แต่ไม่ละฉันไม่สามารถให้เธอยืมเงินได้ แล้วเรานะคะก็อาจจะเสริมเหตุผลไปได้ด้วยนะคะว่า because I'm tapped out right now because I'm tapped out right now เหตุผลที่เราเสริมตรงตรงนี้นะคะก็คือเพราะว่าฉันน่ะกำลังถังแตกอยู่ตอนนี้ หรือว่าคุณนะคะอ่าคุณผู้ฟังนะคะอาจจะใส่เหตุผลเพิ่มเติมส่วนตัวของคุณผู้ฟังก็ได้ค่ะ เช่น ในกรณีแบบนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยดูมีเหตุมีผลมากขึ้น และไม่ตรงและไม่เป็นการตอบตรงๆจนเกินไป ซึ่งดูน่าเกลียดหรือไปทำร้ายความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ค่ะ แต่หากพูดกันตรงๆแล้วนั้นนะคะ วิธีการปฏิเสธกับการยืมเงินน่ะมีเยอะมากมายนะคะ ด้วยเหตุผลที่เราสามารถหยิบยกขึ้นมาพูดได้ค่ะ ซึ่งเหตุผลนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับส่วนบุคคล และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะสำหรับเหตุผลที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ได้เวลาที่มีคนมายืมเงินของคุณผู้ฟังค่ะ เช่นนะคะ My sister already borrowed seven hundred baht from me and I'm really broke right now. อีกหนึ่งครั้งนะคะ My sister already borrowed seven hundred baht from me. ตรงนี้นะคะเป็นการอ้างเหตุผลที่ว่าน้องสาวของฉันเนี่ยได้ยืมได้ยืมเงินฉันไปแล้วเจ็ดร้อยบาท And I'm really broke right now นะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยฉันก็ถังแตกมากๆเลย จริงๆแล้วนะคะ ประโยคข้างต้นที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เอาไว้เป็นข้ออ้างค่ะสำหรับคนที่ไม่กล้าบอกไปตรงๆว่าฉันจะไม่ให้ยืมนั่นเองนะคะ เราก็สามารถหยิบยกข้ออ้างมาได้เหมือนกัน จริงๆเนี่ยก็คล้ายๆกับภาษาไทยอยู่เหมือนกันนั่นเองค่ะ เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะคะ การโกหกแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการโกหกเพื่อปกป้องนะคะ หรือโกหกเพื่อไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ ในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า white lies นะคะ white lies เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมของการโกหกสีขาวนะคะ การโกหกขาว white lies นะคะ เพื่อเป็นการถนอมน้ำใจของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เช่น five thousand baht is a huge amount of money. It's not fifty baht to buy groceries. I don't have that money. I am so sorry. อีกหนึ่งครั้งนะคะ five thousand baht is a huge money. Is a huge amount of money. แปลว่าเงินจำนวน ห้าพัน บาทเนี่ย เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากเลยนะ It's not fifty baht to buy groceries. มันไม่ใช่ ห้าสิบ บาทที่จะเอาไว้ซื้อผักซื้อปลาที่ตลาด I don't have that money. I'm so sorry. ตรงนี้ก็คือบอกว่าฉันเนี่ยไม่มีเงินก้อนนั้นหรอกนะ ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆ ตัวอย่างต่อมาค่ะ เป็นการโกหกขาวนะคะ I wish I could help you out and I love you, but a five hundred baht loan is not in my budget. อีกหนึ่งครั้งนะคะ I wish I could help you out and I love you หมายถึง ฉันก็หวังว่าฉันจะช่วยคุณได้นะ และฉันก็รักคุณด้วย But a five hundred baht loan is not in my budget. แต่ว่า ห้าร้อย บาทที่คุณจะยืมไปเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในงบของฉันนะสิ ตรงนี้นะคะก็คือไม่สามารถให้คู่สนทนานะคะ ยืมเงินได้นั่นเองค่ะ ประโยคต่อมานะคะที่น่าสนใจนะคะในการบอกปฏิเสธเมื่อมีคนมาขอยืมเงินเรานะคะ I know how hard it is for you to ask to borrow money, and I'm honored that you trust me with this. But I'm sorry, I can't lend money to you. อีกหนึ่งครั้งนะคะ I know how hard it is for you to ask to borrow money. ฉันรู้นะว่ามันยากมากๆเลยสำหรับคุณที่จะต้องมาเอ่ยปากขอยืมเงินฉัน And I'm honored that you trust me with this. และฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆด้วยที่คุณนึกถึงฉัน But I'm sorry, I can't lend money to you. และฉันเนี่ยก็ขอโทษจริงๆนะ ฉันน่ะให้คุณยืมเงินไม่ได้จริงๆ สำหรับการพูดประโยคแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมี because นะคะ เป็นการใส่เหตุผลสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ เป็นประโยคต่อท้ายเพื่อให้เหตุผลว่าทำไมถึงให้ยืมเงินไม่ได้ได้อีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการพูดปฏิเสธนะคะ เมื่อมีคนมาขอยืมเงินเราแล้วเราเนี่ยไม่อยากจะให้เขายืมเงินไปนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังเนี่ยก็อาจจะได้นำไปใช้บ้างนะคะในอนาคตสำหรับช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท อิงนาว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับรายการ EnglishAroundYou ได้ใหม่ในวันพุธหน้า ช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่ง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ออกอากาศด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต ดิฉันพุทธนาถสวัสดิ์โยธิน พร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการในวันนี้ค่ะ
รายการ EnglishAroundYou สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ